สวัสดีค่ะทุกคน โอ้โห แล้วหมาบ้านตัวเล็กมันเห่าอะไรล่ะคะเนี่ย พากเสียงอยู่ก็ได้ยินแต่เสียงหมาเห่าข้างนอก เห่าเสียงดังมากๆเลย จนตัวเล็กพากเสียงไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย สงสัยมันจะเห็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตอนนี้ตัวเล็กก็กำลังคั่วดักแด้อยู่ค่ะ ดักแด้นี่คือน้องนาทีชอบกินมากๆเลย ตัวเล็กออกไปดูว่าหมามันเห่าอะไร แต่ตัวเล็กก็ไม่เห็นอะไรเลย สงสัยจะเห็นแต่หมานั่นแหละค่ะ แต่คนอย่างเราก็คือไม่เห็น มันช่วยกันเห่าเยอะแยะเลยค่ะทุกคน พูดไปพูดมาดักแด้ของตัวเล็กก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วตัวเล็กก็มาใส่รสดีโรยๆลงไปเลยค่ะ เพื่อให้มันมีรสชาติอร่อยยิ่งขึ้น แล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันไปเลย ดักแด้เนี่ยน้องนาชีชอบกินกับข้าวมากๆเลยนะคะ แล้วเมนูต่อไปยายปุ่นก็คั่วพริกหอมกระเทียมจ้า เพราะว่าวันนี้ยายปุ่นจะตำป่นมะเขือนะจ๊ะ แล้วยายปุ่นก็ใส่ใบแมงลักลงไปด้วยค่ะ คั่วเข้ากันเลยให้มันหอมๆ เออ มีผักขะแยงด้วยนะคะ คั่วไปด้วยกันเลย เออ ตอนนี้เสียงหมาก็เงียบลงแล้วล่ะค่ะ สงสัยไม่เห็นอะไรแล้วล่ะมั้ง บ้านตัวเล็กยิ่งอยู่ใกล้ๆวัดอยู่หลอนเลยค่ะทุกคน
เด็กๆเลิกเรียนมาไม่มีอะไรทำก็พากันนั่งดูโทรศัพท์แล้วก็กินขนม ขนมเขาก็เลือกเองนะคะ แล้วแต่เขาอยากกินอะไร แล้วตอนนี้ยายปุ่นก็มาตำป่นมะเขือแล้วล่ะจ้า ก็เอาพวกพริกที่เราคั่วเมื่อกี้ใส่ลงไปในครกเลยนะคะ แล้วก็เอามะเขือใส่ลงไปเลย เออตัวเล็กลืมบอกนะคะ ว่ายายปุ่นก็ใส่ปลาร้าลงไปแล้วนะ แล้วยายปุ่นก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยค่ะ ให้มันหอมๆยิ่งขึ้น ขนาดตอนนี้มันยังหอมมากๆเลยค่ะทุกคน ตอนนี้หมามันก็เริ่มเห่าอีกแล้วค่ะ ไม่รู้ว่ามันเห็นอะไรอ่ะ ตัวเล็กออกไปดูก็ไม่เห็นอะไรเลย ถ้ามันเห่าแสดงว่ามันเห็นคนนั่นแหละค่ะ เขาเดิน ดีนะคะ มันไม่หอน ถ้ามันหอนนี่มันก็คงจะเห็น เห็นอะไรก็ไปคิดเอาเองนะคะ ลูกไก่น้อยน่ารักมากๆเลยค่ะ คุยเขี่ยอาหารกิน พอยายปุ่นปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วยายปุ่นก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเลยนะคะตำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ยิ่งตำมันยิ่งหอมมากๆเลยค่ะ ยายปุ่นนี่ตำป่นมะเขืออร่อยมากๆเลยค่ะ ตัวเล็กยังชอบกินเลย พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยของเราเลยค่ะ มะเขือแค่ลูกเดียวเองนะคะ แต่ว่าลูกมันใหญ่มากๆ ดูสิคะยายปุ่นตักมาได้ตั้งเยอะแน่ น่ากินมากๆเลยค่ะ หันไปอีกทีก็เห็นป้ามาหอบดิน ป้าบอกว่าจะเอาไปปลูกมันจ้าก็เลยมาขนดินตรงนี้ ส่วนน้องนาทีขึ้นไปทำอะไรก็ไม่รู้อยู่บนโอ่งแล้วก็ทำเสียงเหมือนแมวเลยค่ะ เล่นคนเดียวนะคะ เพราะว่าพี่ตะวันเขาดูโทรศัพท์อยู่ บางทีก็มาเล่นกับหมาเนาะให้หมามันเป็นเพื่อน วันนี้บ้านตัวเล็กก็เป็นมืดๆอีกแล้วนะคะ แต่ฝนมันยังไม่ตกเลยนะ เพราะว่ามันตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะ ขนาดตัวเล็กถ่ายวิดีโอมันยังมืดๆเลยค่ะ ตัวเล็กใช้แสงช่วยตั้งเยอะ ตอนนี้ตัวเล็กก็กำลังปรุงไข่เจียวอยู่ค่ะ เพราะว่าตัวเล็กจะทอดไข่เจียว ปรุงก็ปรุงตามใจฉันไปเลยนะคะ เพราะว่าปรุงยังไงก็อร่อย
ถ้าไม่ใช้แสงช่วยนะทุกคน มันจะมืดมากๆเลย ก็เลยต้องใช้แสงช่วยนิดนึง ตัวเล็กก็ปรุงเสร็จแล้วนะ พร้อมเอาไปทอดเลย พอกระทะร้อนตัวเล็กก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ แต่มันร้อนแค่ด้านเดียวอะค่ะ อีกด้านหนึ่งมันไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่ ดูสิคะทุกคน ด้านนี้นะมันไม่ยอมฟูเลย ตัวเล็กก็เลยต้องหมุนกระทะ หมุนไปใส่ตรงที่ไฟมันร้อนเนาะ มันจะได้ไม่ไหม้ข้างเดียว พอมันสุกด้านนี้แล้วตัวเล็กก็จะพลิกด้านแล้วนะ เป็นไงคะทุกคน หอมน่ากินมากๆเลย มาดูยายปุ่นคนขยันของเราค่ะ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วยายปุ่นบอกว่าหนาว ก็เลยมาขุดดินค่ะ เพื่อให้ร่างกายมันอุ่นขึ้น แต่วันนี้ที่บ้านตัวเล็กอากาศก็เย็นจริงๆแหละค่ะ จนตัวเล็กใส่เสื้อแขนยาว ยายปุ่นของเราก็ขยันมากๆเลยนะคะ ท้องฟ้าวันนี้ก็มืดๆค่ะ โอ้โห ก้อนเมฆเยอะแบบนี้ก็คงไม่ตกหรอกนะคะ วันนี้ เพราะว่ามันมืดเฉ
ยๆเนาะพอถึงเวลาหกโมงครึ่งเราก็มาล้อมวงกันกินข้าวอีกแล้วค่ะ มาจ้าทุกคนมากินข้าวด้วยกัน กับข้าววันนี้ก็อร่อยมากๆเลยจ้า